ใครจะเป็นลูกค้าของธนาคารธอสนะครับอยากจะเช็คดอกเบี้ยเงินกู้ ว่าปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเสียดอกเบี้ยเงินกู้นะครับไปเท่าไหร่เนาะในการผ่อนบ้านของเรานะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในการยื่นภาษี อ่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมวิธีการนำเสนอก็ขอนำเสนอแบบนี้นะครับเนื่องจากเราไม่สามารถอ่านหน้าจอได้เนาะ วิธีการขอหนังสือรับรองดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารธอสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็กดมาที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี Urgent จากนั้นจะมาเจอหน้านี้เนาะเรากดไปที่บริการนะครับตรงนี้ปึ้ง แล้วเราก็เลื่อนมานะครับเลื่อนมาหาหัวข้อที่เขียนว่าขอหนังสือรับรองดอกเบี้ยเงินกู้นะครับเราก็กดเข้าไป นี่นะครับจะโผล่มาเลยว่าดอกเบี้ยเงินกู้บัญชีหลักของเราก็คือทั้งปีเลยปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้จะเสียอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับเนี่ยของผม หนึ่งหมื่นสองร้อย กว่าบาทเนี่ยอ่าท่านผู้ชมเสียเท่าไหร่คอมเมนต์เข้ามานะโอเคเราก็สามารถใช้ข้อมูลนี้ในการไปยื่นภาษีภงดเก้าสิบเอ็ดได้เลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการข้อมูลอยากจะได้หนังสืออยากจะได้การชี้แจงแบบนี้เป็นสมุดมาอย่างนี้ท่านผู้ชมก็สามารถขอได้นะครับโดยที่เขาจะส่งมาทาง Gmail หรือว่าอีเมลของเรานะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ติ๊กตรงนี้ แล้วก็กดยืนยัน เขาจะส่งไปที่อีเมลที่เราทำการลงทะเบียนนะครับตอนเราสมัครแอปพลิเคชัน นี่เขาบอกว่าส่งไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูที่อีเมลของเรานะครับ นี่นะครับก็จะมาเลยนะครับเป็น จี เอช บี Bank Mobile นะครับเราก็กดเข้าไปวิธีการเปิดเข้าไปดูต้องใส่รหัสด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าใส่รหัสอะไรเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับจะเจอไฟล์ที่ชื่อว่า พี ดี เอฟ เรากดไปเข้าไป จากนั้นก็ใส่รหัสนะครับซึ่งรหัสตัวนี้ก็จะเป็นวันเกิดของเราสองหลักนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเดือนเกิดของเราสองหลักต่อมาก็จะเป็นพศเกิดนะครับสองหลักท้ายเช่นเดียวกัน กดเปิด นี่นะครับมาแล้วข้อมูลของเรานะครับเราก็สามารถปริ้นออกมาใช้งานอย่างเช่นของผมได้นะครับท่านผู้ชมโอเคคลิปวันนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ